มาตามดูอาการนะคะ แม่หมูผสมได้ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ มีแบบนี้ออกมา เยอะมากนะคะ ก่อนหน้านี้มีออกมานิดหน่อยนะคะ วันนี้มีออกมาเยอะมาก ไม่แน่ใจว่าเป็นอาการแท้งหรือว่ามดลูกอักเสบนะคะ แต่ก่อนตอนคลอดก็ฉีดแก้อักเสบอยู่นะคะ ยังไม่ได้อ่าพิสูจน์ดูว่าเป็นมีกลิ่นหรือยังไงหรือเปล่านะคะ ก่อนหน้านี้เขาก็จะเหมือนผสมติดอยู่นะคะ ท้องก็โตๆอยู่ อืม ไม่รู้ว่าเป็นอาการอะไรนะคะ เพิ่งเห็นวันนี้นะคะ ตอนเช้า วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เวลาประมาณ แปดโมงครึ่งค่ะ ให้อาหารเสร็จอาบน้ำให้เรียบร้อยก็มองมาเพิ่งเห็นเขานอนอยู่นะคะ มีตัวนี้ไหลออกมา ถ้าท้องนี้ผสมติดนะคะ ก็จะเป็นท้องที่สี่นะคะ ท้องที่สี่ แต่วันนี้มีอาการแปลกๆ ก็เห็นอวัยวะเพศบวมแดงตั้งแต่ตอนยืนกินอาหารแล้วนะคะ พอกินอาหารเสร็จแล้วก็มีแบบนี้ไหลออกมานะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องพิสูจน์ก่อนเนาะว่ามันมีกลิ่นหรือเปล่านะคะ ที่ไหลออกมา แต่ว่าน่าจะไม่ ไม่ ไม่ปกตินะคะ หมูตัวนี้กินอาหารเก่งมากนะคะ กินเก่งให้เท่าไหร่ก็กินหมดเลยนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ก็ผอมมาก ตอนหย่านมลูกถ้าไม่ติดแล้วรอบนึงนะคะ ตอน ตอนหย่านมลูกออกมาแล้วก็ผสมนะคะ ปรากฏว่าก็ไม่ติดนะคะ เหมือนผ่านไป หกสิบ วันแล้วก็แสดงอาการเป็นสัดอีกเนาะ แล้วก็ผสมครั้งนี้ แล้วก็มีอาการแบบนี้นะคะ ท่านใดทราบนะคะว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าเคยเจอนะคะ มีประสบการณ์แบบนี้แนะนำมาหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาที่ข้างล่างนะคะ จะตามอ่านนะคะ หรือถ้าจะให้ดีนะคะ ท่านแปะเบอร์โทรไว้ด้วยจะดีมากๆ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ถ้าท่านมีประสบการณ์ว่า อ่ะ เป็นยังไง เป็นเพราะอะไร หรือวิธีแก้ไขเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่หมูคอกเราเนาะ เราซื้อมา ซื้อต่อมาอีกทีตอนที่เขาท้องนะคะ ตอนที่เขาท้อง มาอยู่กับเราก็คลอดลูกได้หนึ่งคอกเนาะ เป็นท้องที่สามของเขา ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่นะคะ แต่ว่ามาเจอปัญหาซะก่อนเนาะ ตัวอื่นก็ปกติดีนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะได้แก้ปัญหากันต่อไปนะคะ พิสูจน์ว่าไอ้ขาวๆที่ออกมานี้มีกลิ่นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะตามพ่อบ้านมาดูอีกทีนะคะ ว่าเขาเขาเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ซึมนะคะ ยังกินอาหารได้ปกติเนาะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการให้ชมว่าเป็นยังไงเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ